เดี๋ยวมามาตาแต่มุกาจอดมาเจ๊กแล้วมองนะเนาะ เนาะ
ฮะ
เดี๋ยวมาช่องลอยลิงกอ
อะไร พูดภาษาคนเข้าใจไหมมึง
อ่ะอ่ะอ่ะ เอ้ย
อันนี้พี่ปอนบอนพี่ปอน
ขักมันจะรู้ว่าเออขักมารู้ว่าก็เออฉันดื้อขักมารู้ว่าก็
อ๋อ โอ เก่งเก่งเก่ง เอาอีกเอาอีกเอาอีก โอ้เกมเป็นมือนี่
ขักมันป้ายเมียไอ้ยัยป้ายเนี้ย
เออเอาอ้าปากอ้าปากเอออ้าปากใหญ่ๆหน่อยเออนั่นแหละนั่นแหละเออ
มันขากมันดิ
โอ้ติดคอเลยมึง
กลัว ฮะ เออขักมันป้ายไม่ใช่ก็มาเออ เบียกลูละ เดี๋ยวป้ายในไกลมันเยอะก็ฮะ เออกลูละ กลูเลยขักมันป้ายมันก็เฉีย เออก็ได้เบียกลูละกลูเลยไล่มันเนี่ยเตยเฉีย
ไม่น่าเพื่อเชียร์มันเอา
ไม่ได้ขักไปให้บีก็จะ ถึงบอกมือต่อ
กิน
อืม
อ่านี่สักมือเฮ้ยอ้าสักแรงเว้ย
ก็ก็ฮะ
เออสักแรงเว้ย
ตาตัวมันบีมามาตาแต่ปะนากุกาได้หยอมือเออเนี่ยเฉียคอ เตเตกาแม่ตาเตก บีมามาดอแต่ปะนากุกาเจมือ
ใช่พายห้ามปานก็เวอร์เบิ้งหมดแหละ
มึงตากูเลย
อะไร กินไม่เป็นอ่ะ
ฮะเฮ้ย สักไล่เนอะเบียไปมามา
อ๋ออ๋ออ๋อ มาป้อนให้อ๋อกิน
บีมังเลยมันนี่กา
กินกิน นั่นแหละ นั่นแหละเอ้ยเอ้ยอย่าเอ้ยอย่าเชี่ย เออ
อ่าสักไล่มันไม่ใช่อ่ะสักไล่มันไม่
น่ารักจริงๆ อ่ะ
ขักมันไปนี่กูเจอ ไอ้เถี่ยเก๊เก๊ทักมันไปเออเก๊เก๊ เนาะเนาะให้ เฮ้ย
นั่นแหละ นั่นแหละเอ้ยเอ้ยอย่า
เขาจีนนะพนักเฉียวอะ เบี้ยอะไรมาตายตัวแต่มาละ
น่ารักจริง
โตหาดอะ นี่ อาจีนนะพนักเฉียวนักเล่นพนักบีกา
ๆก็บังคับเด็กก็กี่ปันนะไม่คุยบังคับ
ขากมาป่ายอลุยอะ
ไอ้ไอ้เจ้าค่ะ อ๋อ
แต่ตาเนาะ เอ้ยเบี้ยก็ไม่ไล่ไม่ไล่มันเบี้ย